สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อใส่เล่นอีกตัวหนึ่งค่ะ ทีนี้เสื้อตัวนี้ค่ะจะเป็นลายผสมนะ ตรงคอเนี่ยจะเป็นลายดอกค่ะ ตรงคอเป็นลายดอก แล้วก็ต่อเป็นลาย เหมือนพัดนะคะ ต่อลงมาเนาะ ตัวนี้ถักจากคอลงมา แล้วก็มาเพิ่มวงแขน แล้วก็ทำแต่เสื้อออกชายจะบานๆหน่อยนะคะ ตรงชายเสื้อก็จะบานๆหน่อย จะเป็นเสื้อลงแบบ บานชายนิดนึง แต่ตรงคอเนี่ยมันจะชิดกันค่ะ ตรงเนี้ยลายมันจะชิดกัน แต่มันจะมาบานออกด้วยลายเนาะ ทีนี้จะไม่ยาวมากค่ะ แล้วก็ผูกโบ คือร้อยตรงคอเนี่ยผูกโบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลายกัน อันนี้ไม่มีแพทเทิร์นนะคะ แบบขยายได้ประมาณนี้ค่ะ แต่ถ้าหลายท่านมีแล้วก็ข้ามไปนะคะ แต่หลายท่านที่ยังไม่มี เดี๋ยวบุภาจะมาแนะนำวิธีถักกันเนาะ ว่าทำยังไงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลายกันค่ะ นี่นะ ถ่ายแบบไว้ก็ได้ค่ะ หาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมาถ่ายไว้ก็ได้ บุภาแช่หน้าจอไว้ให้นิดหนึ่ง ด้วยลายเนี้ยบุภาก็ถักมาได้สักหน่อยหนึ่งแล้วค่ะ สักหน่อยหนึ่งนะ แต่ตรงลายดอกเนี่ยค่ะ บุภาจะไม่มาสอนตรงลายดอกนะ ให้ท่านผู้ชมไปหาเอาจากลายดอกของบุภาซึ่งในแบบมันเยอะอยู่ค่ะ ไปเลือกเอาค่ะ ตรงลายดอกนะ แล้วเราก็มาเพิ่ม ตรงชาย จะสอนไอ้ตรงลายลงเนี่ยให้นิดนึงค่ะ แล้วก็แนะว่าไอ้ตรงแขนเนี่ยค่ะว่าทำไง ตรงแขนตรงคอนะ เดี๋ยวเรามาดูลายกันค่ะ ไหมบุภาใช้ไหมพรมนี่นะคะ ไหมพรมตานกกระยาง ไหมพรม mini cotton ตานกกระยางค่ะ เข็มใช้เบอร์3เบอร์4นะคะ เข็มเบอร์3เบอร์4ใช้ไหมนี้นะ ม้วนหนึ่ง30 กว่าบาทค่ะ แต่ว่าสั่งจากบริษัทเนี่ยต้องสั่งทีละ6ม้วน สั่งทีละ6ม้วนนะคะ ทีนี้ตรงลายดอกเนี่ยค่ะ บุภาจะไม่มาสอนนะ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่วิดีโอ เข้าวิดีโอของเข้าบุบผาพารวยนะคะ แล้วเข้าไปตรงที่วิดีโอ แล้วไปเลือกลายเอาค่ะ ที่เป็นลายดอกนะ ลายดอก ทีนี้ตรงดอกเนี่ยค่ะ อันนี้บุภาเก็บคอมาได้นิดนึง บุภาใช้ทั้งหมดตรงคอด้วยที่ไหล่มันไม่ได้ เสื้อตัวนี้ ตรงแยกแขนเนี่ยค่ะ มันจะไม่มีเพิ่มแขนนะ มันเป็นเสื้อถักจากคอลงมา ทีนี้คอมันจะย้วยเยอะใช่ไหมคะ เขาถึงมีโบมาผูกตรงคอเนี่ยค่ะ มีผูกตรงคอแต่เราต้องเก็บ ทีนี้ของบุภาเนี่ยค่ะ บุภาใช้ตัวดอกเนี่ยทั้งหมด 12 ดอกรอบนี้นะคะ เพราะว่าบุภาเป็นคนตัวใหญ่ แต่ถ้าใครตัวเล็กก็จะใช้ตัวนี้ แต่ว่าดอกเอาดอกน้อยไม่ได้นะคะ เพราะเดี๋ยวแขนเราจะใส่ไม่ได้ ตัวนี้จะต้องดอกตรงคอเนี่ยค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะค่อนข้างเยอะอยู่ที่ว่าเราไปเลือกแบบดอกแล้วก็ใช้ไหมอะไรถัก แล้วก็วัดแต่คอนี้ต้องกว้างนะคะต้องกว้างนะ อันนี้ของบุผาก็เกือบ2ฟุตได้นะเนี่ย ถ้าเทียบลายนะคะอันนี้ลายยังไม่รีดนะเกือบ2ฟุตนะคะ ก็ประมาณฟุตกว่านะประมาณไม้บรรทัดเกือบ2ไม้บรรทัดนะคะประมาณเกือบ2ไม้บรรทัด ความกว้างมันนะตรงคอเนี่ยแต่ทีนี้ว่าด้วยลายนะ อยู่ที่ลายที่เราเลือกค่ะอยู่ที่ลายที่เราเลือกตรงคอนี่นะตรงจุดเริ่มนะ ทีนี้คอกว้างแล้วจะเก็บยังไง ตรงเก็บคอเดี๋ยวบุผาจะให้ดูก่อน พอตรงที่เก็บคอเนี่ยค่ะเราจะต้องเก็บประมาณสัก3รอบก่อนที่จะร้อย เพราะอันนี้เขาจะใช้เชือกร้อยตรงคอเพื่อให้มันแคบเข้าค่ะแต่เราจะต้องเก็บเพื่อให้มันแคบเข้าอันนี้นะคะบุผาเก็บอย่างนี้นะ ถ้าเป็นลายสมมติเราเอาลายดอกมาเนี่ยค่ะเราก็เก็บระหว่างโซ่อย่างเงี้ยค่ะเราเก็บ ตรงเนี้ยเราอย่าเอาโซ่เยอะตรงนี้นะคะเราโซ่น้อยหน่อย อันนี้รอบแรกบุผาใช้ถ้าใช้1โซ่เงี้ยค่ะมันก็จะฟิตเกินรอบแรกนะบุผาก็จะใช้2โซ่เว้นระหว่างใน2โซ่ ตรงเนี้ยค่ะบุผาก็ ตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะกว้างๆใช่ไหมคะกว้างๆอย่างนี้ เนี่ยค่ะ กว้างๆอย่างนี้เราก็เก็บค่อมเลยเก็บค่อมนะ ให้เพื่อให้มันเล็กลงอันนี้บุผาเก็บมาได้หน่อยหนึ่งแล้ว เก็บมาได้หนึ่งเดี๋ยวจะเก็บรอบคอให้ดูถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมคนไหนที่เข้ามานะคะการทำคอนะเสื้อสไตล์แบบนี้ เดี๋ยวบุผาจะเก็บตรงคอมีเก็บสอนไว้อยู่ตัวหนึ่งอยู่ค่ะ แต่อันนี้จะเก็บคอไปด้วยเลยนะเพราะลาย ตรงดอกมันเนี่ยบุผาไม่สอนแต่ถ้าจะเอาดอกมันของบุผานะ ใช้หลัก16หลักข้างในนะคะแล้วก็16หลักใช่ไหมคะปักลงในแต่ละหลัก อันนี้ก็เป็นหลักอันหนึ่งแล้วก็เว้น3โซ่เนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ใช้3หลักพันหัวเข็ม พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วรวบ แล้วก็ระหว่างหลักเนี่ยค่ะก็ใช้โซ่5พออันนี้ก็แตกขอบแค่นั้นเองค่ะลายนี้มีแค่นี้ อันนี้มันใช้กลีบดอกเนี่ยมันใช้16ใช้16เพราะฉะนั้นข้างในเนี่ยหลัก16 16ค่ะอันนี้ระหว่างหลักเว้น3อันนี้ระหว่างหลักเว้น5แค่นั้นเองค่ะตอนนี้นะ อันนี้บุผาจะมา ทำให้ดูว่า ตรงเก็บคอ ตรงวงแขนถ้ามันได้ช่วง2ดอกนะคะเราก็ไอ้นี่ได้เลยถ้าทำวงแขนนะคะ เนี่ยค่ะ เราใช้3ดอกก็ได้เดี๋ยวนะเดี๋ยวบุผาเก็บคอก่อนนะ บุผาจะเลือกใช้เบอร์4นะคะเบอร์4เบอร์4เก็บคออันนี้บุผาเก็บมาได้หน่อยหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะเก็บให้ดูว่ามันจะแคบเข้ายังไงนะ จะถัก อันนี้ถักให้ดูไปก่อนนะคะ บุผาใช้พันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะตรงเก็บคอรอบแรกนะรอบแรกใช้ครั้งเดียวใช้2โซ่ค่ะใช้2โซ่ นะคะ ถ้าใช้โซ่เดียวมันจะฟิตเกินไป มันจะย่นนะคะมันจะย่นค่อยๆไล่เอา ตรงเวลาเราเก็บคอนะคะ2โซ่เนี่ยค่ะตรงเนี้ยมันก็เท่ากับเก็บ ตรงเนี้ยก็เก็บได้เยอะอยู่นะให้มันแคบเข้า เพราะอันนี้มันใช้เป็นเชือกสีดำที่มาผูกใช่ไหมคะเราทำ ไอ้ไส้ไก่อะไส้ไก่มาผูก ทำโบอะไรของเรามาผูกค่ะแต่ว่าต้องให้มันคนละสีกับสีขาว ให้มันคนละสี เนี่ยค่ะเราเก็บตรงนี้เพื่อที่จะร้อยเชือกค่ะ ที่จะร้อยตรงคอ ตรงนี้มันก็จะเก็บได้เยอะอยู่เนี่ยค่ะ อันนี้วิธีเก็บคอนะคะที่เราทำดอกเรากังวลว่าอุ้ยดอกมัน ทำดอกเยอะแยะแล้วจะเก็บคอเข้าได้ยังไงเก็บอย่างนี้นะคะ เวลาเก็บเนี่ยเราดูช่วงลายมันนิดหนึ่งช่วงลายที่ต่อดอกเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ ให้มันค่อมกะให้ถูก วัดในแต่ละช่วงดอกเนี่ยเราปักลงตรงไหน ก็ให้เหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่ดอกโน้น ปักอีกที่หนึ่ง <laughs> มันจะไม่ balance กันค่ะเขาเรียกว่ามันจะไม่เสมอกันของตัวเสื้อ นี่นะคะเวลาเก็บ อันนี้คือวิธีเก็บคอเสื้อที่มันกว้างๆนะคะที่เราทำดอกเยอะๆนะ น่าจะมีหลายคนที่ทำดอกจากคอเนี่ยค่ะก็เก็บแบบนี้ ไหมที่มันเป็นรอยต่อเดี๋ยวเราค่อยเก็บนะคะ เก็บทีหลัง อันนี้จะไปเร็วนิดนึง เพราะว่าให้เห็น พอดีวันนี้วันหยุดค่ะแต่เมื่อวานเนี่ยนั่งปั่นเสื้อ ชุดกระโปรงให้เสร็จ <laughs> ก็เลยไม่ได้มาลงค่ะก็จะลงคลิปน้อยหน่อยเพราะตอนนี้ ถักให้เป็นตัว คือลายของบุปผาก็น่าจะมีพอเยอะพอสมควรค่ะแต่ว่า เอามาถัก ให้ท่านผู้ชมดูว่าเมื่อถัก แล้วเราใส่ได้ไหม พอใส่แล้วเป็นยังไงไอ้ชุดถักเราเนี่ยสวยไหม ก็เลยจะมาให้ท่านผู้ชมดูด้วยค่ะ ก็เลือกลายเอาบางลายเนี่ยมันผสมผสานกันได้นะคะ แต่ลายใหม่ๆก็มีเยอะอยู่ค่ะแต่ว่าเวลาที่ถักลายนะคะมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ เนี่ยค่ะเก็บเดี๋ยวบุภาจะให้ดูว่าพอเก็บรอบแล้ว มันเล็กลงหรือเปล่า อันนี้บุภาใช้12ดอกนะคะบุภาใส่เสื้อผ้าไซส์ ถ้าเป็นเสื้อผ้าทั่วไปที่ตามห้างค่ะ44 44 44นะคะคือ44นิ้วเนาะรอบตัว แต่ว่าถ้าเป็น เสื้อผ้าโดยทั่วไปก็เป็น XL แต่ถ้าเสื้อผ้าผู้หญิงเนี่ยก็ XXL คือถ้าเสื้อผ้าผู้ชายเสื้อผ้าทั่วไปเสื้อโย่งเสื้อยืดนะคะจะเป็น XL ไซส์นะจะเป็นอย่างนั้น ทีนี้ท่านผู้ชมถ้าตัวน้ำหนักบุผาเนี่ย72ตอนนี้72สูง168ถ้าจะใช้12ดอกเหมือนของบุผาก็ได้ถ้าใช้ดอกตรงนี้นะคะตัวนี้นะแต่ตัวนี้บุผาว่าถักออกมาแล้วมันจะสวยนะ จะบานๆผสม แต่ว่าถ้าจะทำเป็นกระโปรงก็ต้องถักต่อลงไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือตอนนี้บุผาก็จะเน้นถักเป็นชุดกระโปรงเพราะว่า ใส่ไปทำงานด้วยค่ะเพราะว่าถ้าใส่เสื้อตัวเดียวต้องไปหากระโปรงอีก กระโปรงก็มีกระโปรงดำซื้อมาไว้ 3-4 ตัว แต่เป็นใส่ทั้งชุดมันจะสวยกว่า นี่นะคะเราเก็บตอนเก็บนะบุผาใช้พันหัวเข็ม1ครั้งแล้วก็ดึงเลย มันรอบคอมันกว้างค่ะมันก็เลยจะ ยาวที่จะชนอันนี้ชนกันแล้วนะคะ พอชนกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเก็บรอบแรกนะคะมัน ได้ขนาดไหน อ่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะรอบแรกเนี่ยเข้ามาขนาดนี้แล้ว หลายคนอาจจะใช้แค่รอบนี้ รอบนี้ก็ได้เลย แล้วก็ทำขอบนิดนึงแล้วก็ใช้เชือกไส้ไก่ในร้อยก็ได้ค่ะแต่ของบุผาเนี่ยบุผาจะเก็บอีกรอบนึงนะคะแต่อันนี้ตรงนี้หยุดให้ท่านผู้ชมไว้ดูว่าไอ้ที่ตะกี้คอมันกว้างๆใช่ไหมคะคอมันกว้างๆนะมันแคบเข้ามาเป็นแบบนี้ ทีนี้ตรงวงแขนนะคะ ให้ดูตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันทำได้2ดอกแล้ว เนี่ยค่ะ เวลาเราจัดทำวงแขนนะคะเวลาเราจัดทำวงแขนนะวงแขนลง ตรงนี้นะ พอเราถักช่วงดอก เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยพอได้2ดอกอันเนี้ย ต้องเอาไปรีดก่อนนะคะไปรีดตรงคอเนี่ยพอเราเก็บคอเรียบร้อยไปรีดตรงคอออกมาก่อน ของบุผาเนี่ยถ้ากะด้วยสายตาเพราะว่าถักมาค่อนข้างเยอะแล้วนะ บุผาจะทำตรงแขนตรงนี้เลยตรงนี้เลยนะคะ และตรงแขนตรงเนี้ยพอแล้ว2ดอกแล้วค่อยมาต่อ ตอนนี้เราจะทำต่อตัวเลยค่ะต่อตัวโดยใช้ข้างๆเนี่ยค่ะ ข้างๆเนี้ย ตรงนี้นะ เป็นวงแขนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะถักตัวลงแล้วค่ะถักตัวลงนะคะตรงเนี้ยแขนมันจะพอดีเพราะอันนี้เป็นคอปาดนะคะคอปาดก็คือเหมือนว่าไหล่มันโผล่ ไหล่นิดนึงใช่ไหมคะมันก็จะใส่ได้นะคะ อันนี้ไหมอันเนี้ยบุผารู้แล้วว่าใช้ไหมนกกระยางรีดแล้วมันจะย้วยออกอีกเพราะฉะนั้นบุผาก็กะตรงนี้เนี่ยค่ะพอเราดึง เรากะเราได้วงแขนพอดีดึงอย่างเงี้ยค่ะดึงให้สุดเลย เราก็จะรู้แล้วว่าวงแขนเราเนี่ยมันได้พอเราไปรีดมันก็จะตามนี้ค่ะ นะคะบุผาก็จะเอาช่วง3ดอกถ้าเอามากกว่านี้ ตรงแขนนี่มันก็จะบานเยอะเกินไป พอถักเป็นตัวแขนเสื้อนะคะมันจะบานทีนี้พอเราตรงนี้เราก็มาทำตัวใช่ไหมคะ ฝั่งนี้ ก็ฝั่งละ3นะคะ มันก็จะเหลือช่วงตัวอยู่ประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8โอเค8อยู่ช่วงตัวนะคะอยู่ช่วง ด้านหน้าเนี่ย8ดอก8ดอกก็จะพอดีใส่ได้นี่นะคะ ลักษณะถ้าน้องมาใหม่ที่จะทำแบบนี้นะคะที่จะทำแบบตัวเสื้อนะ ตัวเสื้อลักษณะจากคอแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะถักลงนะคะ เดี๋ยวบุผาจะมาทำให้ดู แบบ ตัวนี้บุผาต่อพอต่อลายนะ ตรงช่วงต่อลาย นี่นะคะ บุผาถักนี้ เป็นหลักใช้3โซ่นะคะเป็น3โซ่อยู่ที่ว่าเราใช้ไหมอะไรความตึงมากน้อยแค่ไหนเนาะหลัก3โซ่นะคะปัก อันนี้ปักเนี่ยค่ะ และช่วงลายมันเนี่ยค่ะเราใช้หลักตรงเนี้ยบุผาใช้หลักทั้งหมด9หลัก9หลักนะคะบุผาใช้9หลัก แล้วอันนี้โซ่3โซ่3ตัวนี้โซ่5โซ่5ค่อมหลักตรงนี้นะคะค่อมหลัก ตัว5เนี่ยค่อมหลักโซ่3อันนี้9หลักอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเราทำดอกลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมลงท้าย16ถ้าจะใช้เหมือนของบุพานะคะเวลาทำต่อ ช่วงที่รอยต่อเนี่ยนะคะที่จะต่อนะ ปักแบบนี้ก็ได้นะคะเนี่ยถ่ายไว้ก็ได้ตรงนี้ เนี่ยนะคะปักมุมนี้มุมนี้มุมนี้ อันนี้มันโซ่อยู่แล้วใช่ไหมคะเนี่ยมันโซ่อยู่แล้วเราก็ค่อมโซ่มัน นี่นะค่อมโซ่ ค่อมโซ่ค่อมโซ่นี่นะคะมันก็จะได้เป็นช่วงแล้วมันจะลงตัวพอดีค่ะมันจะลงตัวพอดีมันไม่เสร็จพอเข้าดอกนะลงตัวพอดีไม่ต้องนับ ของบุพาเนี่ยจะไม่นับ <laughs> จะไม่นับนะคะทีนี้พอได้ลายตรงนี้แล้วบุพาทำมาเดี๋ยวบุพาจะย้อนกลับทำให้ดู ย้อนกลับทำลายให้ดูนะคะว่า ตรงที่ขึ้นพอได้1ดอกแล้วอันนี้ทำ สอนคร่าวๆนะคะ คลิปของบุพาคลิปนี้ต้องฟังนะต้องฟังเพราะว่าสอนไว้ ฟังค่ะว่าวิธีทำยังไงเพราะบางอย่างไม่ได้ถักให้ดูหมดมันใช้เวลานาน ตรงนี้นะคะตรงพอเราเข้าได้ดอกแรกดอกที่2เราจะขึ้นต่อดอกที่3พอตรงนี้ค่ะบุพาใช้หลัก ตรงกลางเนี่ยนะ เราประมาณถ้าพันหัวเข็มพันหัวเข็ม2รอบค่ะแต่อันนี้เราก็กะว่าพันหัวเข็ม2รอบมันก็ตกที่4หลักใช่ไหมคะ4หลัก แล้วก็ไปอีก6ก็คือ10อันนี้ตรงเนี้ย ขึ้นต้นเนี่ย10หลักเพราะว่าดอกมันใหญ่ค่ะต้องใช้10โซ่อันนี้ได้4แล้วนะ5 6 7 7 8 9 10อันนี้จุดเริ่มนะคะใช้10โซ่เนาะ ถ้าใช้9หลักนะ9หลักเหมือนของบุพานะคะ พันหัวเข็ม มาปักลงตรงนี้ เว้นมา3หลักเว้น3หลักนะคะ ปักลงตรงนี้ เนี่ยนะ แล้วก็โซ่6เอา5โซ่มันตึงไปค่ะด้วยดอกของบุพาในดอกมันใหญ่บุพาก็เลยใช้6โซ่6โซ่นะคะ เว้น3เว้น3หลัก เนี่ยค่ะที่ทำไมถึงใช้9หลัก เนี่ยค่ะคือตัวที่แบ่งนี่แหละ พอมาตรงนี้นะคะก็6โซ่6โซ่ พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะพันหัวเข็ม2ครั้งลงตรงกลางนี้ ลงตรงกลางนี้นี่นะคะเดี๋ยวบุภาจะทำตัวอย่างให้ดู2ดอก นี่นะคะ1 2 3 4 5 6 6อันนี้จุดเริ่มนะตรงนี้นะคะแต่ตัวนี้พันหัวเข็มครั้งเดียวนะคะตรง เฉพาะตรงที่มันตรงกลางเนี่ย2พันหัวเข็ม2ครั้งอันนี้ครั้งเดียว1 2 3 4 5 6ใช้6โซ่ นะคะพันหัวเข็มครั้งเดียว แล้วก็4 5ใบนี้มันจะแตกนิดนึงพันหัวเข็ม2ครั้งตรงที่มันตรงที่มันร่องลึกเนี่ยค่ะเนี่ย ตรงนี้นะคะบุพาจะทำกลับไปกลับมาให้ดูแล้วพอมาตรงนี้นะคะ พอมาตรงนี้เสร็จ เราจะขึ้น ไอ้ตัว จริงๆมันจะต้องมีโซ่3นะคะเดี๋ยวนะบุพาเกี่ยวเข้ามานิดนึง เพราะตรงนี้มันจะต้องใช้3โซ่3โซ่นะคะ ตรงจุดนี้นะแล้วก็ตรงนี้9หลัก พันหัวเข็ม1ครั้ง9หลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9พอ9หลัก3โซ่3โซ่ลงตรงนี้นะคะ ตะกี้มันเป็นมุมค่ะตรงเริ่มก็เลยไม่เห็นพอตรงนี้ค่ะ5โซ่ ตรงเนี้ยตรงกลางเนี่ย5โซ่ มันจะห่างๆอย่างนี้ค่ะแต่พอรีดแล้วมันออกมามันจะสวย อันนี้3โซ่ นะคะ9หลักค่ะ ถ้าเอา7หลักก็ต้องไปแบ่งให้ดีนะคะ <laughs> แต่บุผาว่า9หลักมันสวยกว่าไหม อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะว่าจะเอากี่เพราะพัดเนี่ยมันจะต้องให้ เยอะหน่อยไหม3 6 7 8 9แล้วก็3โซ่3โซ่ลงตรงนี้ อันนี้บุผาจะ ทำตัวอย่างให้ดู พอมารอบนี้นะคะที่จะขึ้นนี่นะ อันนี้อย่าดูด้านข้างนะเดี๋ยวมาดูตรงกลางแล้วกัน ตรงนี้ก็โซ่3จริงๆมันไม่ใช่โซ่3หรอกไอ้ตรงด้านข้างเนี่ย นี่นะ พอตรงหลักนะคะ แถวนี้นะ ใช้3โซ่3โซ่แล้วก็เกี่ยว ทำปุ่ม มัน พันหัวเข็ม1ครั้ง3โซ่ ทำปุ่มเนี่ยค่ะสวยกว่าไม่มีปุ่มนะบุผาลองแล้วถ้าทำแบบไม่มีปุ่ม มันสวยสู้ไอ้ทำปุ่มตรงนี้ไม่ได้ ทำปุ่มนี้จะสวยกว่าค่ะ เราไม่ต้องไปเว้นโซ่นะคะ พอทำปุ่มมันจะห่างกันพอดี มันจะเหมือนเราเว้นโซ่ค่ะมันจะเป็นเหมือนพัดแตกออก จะสวยกว่า คืออยู่ที่ท่านผู้ชมใช้ไหมอะไรนะคะใช้ไหมอะไรเนาะ แต่ถ้าใช้ไหมเป็นประมาณไหมพรมเหมือนของบุพาหรือไหม อะไรนะ ไหมสี่พายอ่ะสี่เส้นอ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ แต่จะใช้ไหม ซัมเมอร์ได้ไหมใช้ได้นะคะแต่ว่าดอกมันจะต้องเยอะหน่อยเนาะดอกมันจะเยอะหน่อยใช้ไหมซัมเมอร์จะสวยค่ะ คือถักด้วยไหมซัมเมอร์ได้เนี่ยจะสวยกว่าค่ะด้วยลาย มันจะลายเล็กละเอียด แต่บุผาถักอย่างนั้นถักไม่ไหวค่ะเพราะว่า ถ้าจะ เอามาสอนเนี่ยมันต้องใช้เวลาถักนานมากค่ะ <laughs> ก็จะได้คลิปหนึ่งนี้ จะเหนื่อยเลย คืออาจจะได้เดือนละ2คลิปประมาณ นี้นะคะพอมาตรงนี้นะเนี่ยค่ะเราจะได้ประมาณนี้นะแล้วก็โซ่3โซ่3มาลงตรงนี้ค่ะเนี่ยนะ โซ่3เนี่ยค่ะจะได้ให้เห็นรอบ พอมารอบต่อไปก็ทำเป็นหลักเนี่ยค่ะพอมารอบต่อไปเนี่ยนะ รอบต่อไปแล้วก็มาทำตัวนี้เนี่ยค่ะมันจะเป็นซ้อนๆกันอยู่มันจะเป็นซ้อนๆกันอยู่นะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวพอรีดมันก็จะซ้อนกันสวยค่ะพอรีดออกมามันจะเรียบร้อยมันจะถ่วงสวยเลยค่ะ แต่อันนี้บุผาแนะนำว่าใช้ไหมให้ไหมมีน้ำหนักนะถ้าเป็นไหมของวีนัสก็ได้อยู่ค่ะแต่ว่ามันเบา เบามันไม่ทิ้งตัวแต่ถ้าเป็นไหม นกกระยางเนี่ยค่ะมันทิ้งตัวเนี่ยค่ะ พอแนวอย่างนี้บุผาว่ามันก็จะสวยค่ะก็จะสวย อันนี้มาสอนกันคร่าวๆนะสอนกันคร่าวๆ วิธีทำดอกได้แล้วเนาะตรงต่อเนี่ยค่ะต่อเนี่ย เดี๋ยวต้องไปเก็บ มันก็อันตรงไหนที่มันรอยต่อไม่เรียบร้อยเราก็ไว้ข้างด้านในนี่ค่ะด้านในเนี่ยนะคะ พอมันเป็นดอกก็จะเป็นอย่างนี้พอถักแขนเราก็ถักต่อไปตรงดอกตรงคอเนี่ยค่ะเราจะใช้ ลายไหนก็ได้นะที่เขาสอนลายสอนลายดอกไว้อะค่ะไปเลือกหาได้เลยอยากได้ลายไหนก็ไปเลือกเอานะคะแล้วก็มาทำต่อแบบนี้ ทำต่อแบบนี้วิธีเก็บคอมันกว้างใช่ไหมคะเราก็เก็บ รอบแรกแล้วเก็บ แต่ถ้าเราไปเก็บตรงนี้เป็นโซ่หนึ่งเลย มันจะไม่สวยนะคะมันต้องค่อยไล่ลาดลงไปนะ ถ้าเป็นโซ่หนึ่งอะค่ะมัน จะย่นอะพอเรารีดตรงนี้มันจะย่นไปค่ะมันจะย่นมันไม่เรียบ ทีนี้เราต้องไล่ให้มันค่อยๆค่อยๆโค้งเข้าไปค่ะค่อยๆโค้งเข้าไป พอมาอีกรอบหนึ่งอะค่ะเราจะใช้โซ่หนึ่งก็ได้มันก็จะสวยแล้วโซ่หนึ่งก็จะสวย แล้วเราก็เก็บขอบนิดนึงนะคะเป็นขอบคอค่ะแล้วก็ตรงเนี้ยก็ไว้ร้อย ตรงช่องเนี้ยที่เราเว้นสองเนี้ยไว้ร้อยเชือกที่จะผูกอะค่ะที่เป็นผูกเป็นโบเนาะเป็นโบอันนี้ แต่ว่าตัวเนี้ยบุผาน่าจะทำเสร็จเพราะว่าอันนี้ก็ทำมาค่อนข้างเยอะแล้วตัวนี้นะคะเดี๋ยวถ้าเสร็จเดี๋ยวเอาให้ดูว่า จะเป็นชุดกระโปรงหรือจะเป็น เสื้อ <laughs> คือบุผาไม่ค่อยได้ถักเสื้อเพราะว่าถักไว้ใช้เองค่ะก็จะเป็นประมาณว่าเป็นชุดกระโปรงสีขาวนี่มันก็สวยนะคะสีขาวถ้ารีดแล้วมันจะเรียบค่ะ รีดแล้วจะเรียบก็มาแนะนำท่านผู้ชมว่า ถ้าวัยรุ่นถักอันนี้วัยรุ่นใส่สวยนะไม่ต้องวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ก็ใส่สวยนะตัวนี้นะด้วยแบบนะ ด้วยแบบแต่ตรงดอกเขาเนี่ยเขาดอกเล็กๆนะจะดอกเล็กๆอะไรก็ได้ค่ะตรงคอ ถามว่าทำไมต้องเป็นดอก ทำไมถึงเป็นดอกทำไมไม่ทำเป็นอย่างนี้มา ถ้าทำเป็นดอกเนี่ยค่ะมันจะโค้งคอเนี่ยมันจะเก็บมันจะทำคอง่ายมันจะทำสวย ลายเนี่ยค่ะลายมันจะแบบมันจะสวยทีนี้เราก็ทำต่อตรงนี้ออกมา สังเกตไหมคะบางลายที่เป็นคอปกอ่ะที่เป็นคออันนั้นมาเขาก็ทำลายตรงนี้ตรงลำตัวก็มี คือเอามาผสมกันค่ะทีนี้ตรงแขนเนี่ยค่ะเนี่ยเอาตกออกมานิดหนึ่ง แขนเขาจะไม่ยาวมากนะคะไม่ยาวมากเนาะ ถ้าใครแขนสวยๆเนี่ยแขนสวยๆเหมือนนางแบบเนี่ยทำได้เลยค่ะแล้วเชือกผูกแล้วก็ถักโซ่นี่แหละค่ะถักโซ่จะถักรอบเดียวหรือสองรอบก็ได้ ไอ้ตรงนี้ก็ตรงที่รอยต่อเนี่ยเราก็ทำปีกเป็นรูปหัวใจอะไรเขามีสอนไว้เยอะค่ะเราก็ทำ ก่อนจะทำปีกเนี่ยเราร้อยเชือกก่อน <laughs> เพราะถ้าทำปุ่มมันไปร้อยลำบากค่ะ แต่ของเขาเนี่ยร้อยเห็นไหมคะเอาสีมาตัดอยู่ที่ว่าเราจะเอาสีอะไร เราจะไม่เอาสีดำก็ได้ เราทำไว้หลายๆสีก็ได้ค่ะใส่กางเกงสีอะไรล่ะอันนี้เขาใส่สีดำใช่ไหมคะเราก็เชือกผูกสีดำ ถ้าใส่สีอื่นเราก็เอาเชือกผูกสีอื่นก็ได้ค่ะอันนี้แล้วแต่เราก็เชือกผูกให้มันเข้ากับ กางเกงหรือกระโปรงตรงนี้ค่ะ เนาะอันนี้มาฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะอันนี้เป็นสอนคร่าวๆเนาะตัวลายน่าจะทำได้กันอยู่มันไม่ยากค่ะแต่สอนวิธีว่าทำคอยังไงจะจัดวงแขนยังไงนะ นะคะฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ